จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้แวะมาเบิ่งอันช่างเพิ่นเฮ็ดเรือนจ้ะเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำพี่น้องมาเบิ่งบักม่วง มาเบิ่งบักม่วงเพิ่นเอามา น่ากินบ่จ้าพี่น้องพายบักม่วงบักม่วงบ้านเฮาเป็นต้นน้อยเป็นตาแซ่บ กรอบๆส้มๆยั่วๆเนาะจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดน้ำพริกกินบักม่วงกันจ้าพี่น้อง กินบักม่วงนำกันจ้าพี่น้อง บักม่วงยั่วๆจ้าตอนเที่ยง บัง พี่น้องอืม น่ากินมากอร่อย ว้าพระเอกไหม แล้วเบิ่งพระเอกก็ ปูนพี่น้อง
อยู่ว่า
หากินบักม่วงอืม
คือบ่ หวานบ่เลย
หวานอืม
อืม
ใช่ปะ
โอ้ย
แซ่บเนาะ
ครับครับ
เอากินเอาอืมปุ่นอ่ะ
อืม ผมครับ
ซ้ำนี่ล่ะทุบทุบทุบละเฮามาเฮ็ดจังซี่แซ่บไหม
ดำเมื่อหลับ
มาเบิ่งช่าง มาเบิ่งช่างจ้ะพี่น้อง
ไหวไหมเนี่ย โอ้ ไหวกวางจิตพอดี
ตอนหนึ่งบ่
อืม มองไงเอาฟางยิ่งเอาวิ่งไข่ดีกว่า
สังกะสีจักแผ่นนี่
สองก็ละ
ฮะ
สามก็ละ
สามแผ่นบ่เอาบ่ต่อออกมาทางข้างอีกบ่ หรือถ่ายเฮ็ดที่หลัง
ที่หลังเป็นที่เสา
บ่
ไปหาเสา ตรงตรงนี้แหละมันใหญ่โพด
ก่อก่อน
แล้วก็มันใหญ่โพดก็หาเอาเสาแดง
อืม ออกมาข้างนอก
เบิ่งช่าง ช่างเพิ่นเฮ็ดห้องน้ำจ้าพี่น้อง
อืม
อัน
อืม
เป็นเด้อว่าซั่นเด้อ
มาริวันช่างมาริวันเป็นคนก่อจ้า
ฉันจำเป็นฉันจำเป็น
จำเป็นก็เฮ็ดโลดละ
ตึกนี้ไปตึกป่าว่ามันสิแล้วแต่เมื่อวานเว้ยบ่แล้วเนาะ
ว้าเลี้ยวง่าย
มันสิแล้วแต่เมื่อวานเนี่ย
แนวมันแล้วง่าย
ข้างหน้าเพิ่นกับปูกระเบื้องนั่นบ่ เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้แล้วดิเนาะปูกระเบื้อง ข้างล่าง ข้างล่างสร้างเฮ็ดห้องน้ำมาหน้าบ้านสร้างปูกระเบื้องจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งสร้างปูกระเบื้องจ้ะ เอาเสียงขึ้นน้ำล้นแถแม่นบ่ ปาดกระเบื้องลายนี่คืองามแท้ สร้างปูกระเบื้องจ้ะพี่น้อง ข้างหลังเพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำข้างหน้าก็ปูกระเบื้อง อ้าวหมามันไปลักคาบอีหยังเพิ่นนั่นน่ะ ข้างพุ่นก็ <laughs> ขับขาขับขาปลอมแล่นนะ
เอาไปยังไง
ขออย่างนี้
หวานบ่
มันก็
ลายก็กัน